สองพี่พี่พี่แฮม นี่แฮมนี่แฮม อุ้ย แม่มก็ ดูอะไรมาเฮ้ยพี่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  มันกระจาย นี่ เฮ้ย
โอ้ยหัวเข้าหัวเข้าหัวเข้า
ฮะหัวเข้า เอาเข้านี่ก็นอ นี่ นี่นู่น นี่ นี่ อู้เอาละ ชุ่มเลยเจ้า นี่นี่แฮม โอ้ นี่คือ สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรบ้านนาเจ้า เจอกันตอนบ่ายนะจ๊ะเนาะ วันนี้ได้เห็นว่ามัน เหมือนว่าเฮ็ดออกเจ้าเนาะเห็นเขาเจ้าบ้านมันมาเก็บ แพรจะเลยก็เลยลองขึ้นมาดูก่อนเนาะเป็นป่าหลังบ้านแพงเอง รุ่นเจอกันกับแพงเนาะวันนี้จะมาหรือเปล่านะเจ้าไป อันนี้เป็นเห็ดหาดเหลืองเจ้า เห็ดหาด หาดเหลืองแบบนี้จะติดหื้นน้อยนะเจ้า นี่เอาไปนึ่งได้อยู่แบบนี้นะ นึ่งกับน้ำพริกนะ นึ่งเห็นไหม อืม จะหายากมาก นี่ เฮ้ยนั่นแต่ก็ หนึ่งละ นี่สีเจอแล้วสี
เฮ็ดหยัง
เห็ดขมิ้นเจ้านี่ เห็ดแบบที่เขาตามหา ขมิ้นพันแพง เห็ดขมิ้นหรือว่าเห็ดมันปูนะเจ้า ถ้าบ้านแพงจะจะดอกใบใหญ่ แต่ว่าหอมนะเอานึ่งนะเจ้าแบบนี้แกงกะหล่ำ
เฮ็ดหยังเฮ็ดโคนก่อน
เจ้าเห็ดโคนเห็ดโคนกระจายเนี่ยออกดอกเดียวเนี่ย ดอกบาน เอาไป โอเค เขาจะได้แกงแบบที่เห็ดหายากมากเจ้า มาไปเรื่อย โอ้จิ๋ว
กำลังงามๆเนาะ
ใช่ ขมิ้น เห็ดบ่อมฝนนะมอดนะเจ้าพี่ว่านะ เนี่ย ดู หอมมาก เฮ้ยจิ๋ว เห็นเห็น โอ้ย ขายยาวเลยเจ้า ของพี่เจ้า นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่ กำลังอ่อนจ้ะ โอ้จิ๋ว
หน่อยใส่เนาะ
เฮ้อกี่พันเจ้า ดู ดอกนี่นะเจ้า เนาะ นี่จิ๋ว โอ้ยนี่แฮม ดู โอ้
ใหญ่ไปใหญ่ว่ะ
น่ะ นี่ถือว่าพันอันนี้ถือว่าใหญ่นะเจ้าสำหรับบ้านแพงนะ เห็ดบ่อบ่อมฝนบ่อมน้ำนะเจ้าเนาะดอกแห้งๆ
แม่น
เหมาะเลย ดู เห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดหาบเหลืองเจ้า บางทีก็ห้องเห็ดเห็ดก้นครกเหลือง ถ้าสีขาวนั่นน้อยถ้าสีเหลืองจะติดหืนน้อยนะเจ้า ไปนึ่งแนะแนะนำไปนึ่งนะเจ้า อยู่ จะได้ปอกินก็
ได้ พออยู่เนี่ยได้อยู่
นะ
ใส่แกง
ไปหาไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็แรงแล้วเจ้าเนาะนี่แพงก็จะหาเป็นหาทางกลับนะเจ้า เนาะ ขึ้นมายามน้อย
เย็นมาก ได้สักหมอกสักแกงเนาะ
ใช่ ช่วงนี้แพงอาจจะลงคลิปบ่อยๆนะเจ้าเนาะเข้าป่าเพราะว่ายังติดภารกิจทางบ้านเยอะอยู่นะเมื่อเจ้าก็ไปช่วยงานเสร็จก็ วันนี้ช่วงบ่ายว่างก็เลยลองขึ้นป่ามาดูเนาะ ไปไปแฮมสักหน่อยนะคะกลับเจ้ากันนะ นี่คิว
เห็ดอะไร
เห็ด เห็ดเครื่องเห็ดดินเฮาน่ะ ดอกเท่าแต่ว่าฝนมันบ่ตกบ่หำนะเจ้าเนาะมันบ่เปื่อย เอาก่อน จะบ่มีกิน เฮ้ย เฮ็ดหาเพียง มันก็เครียดเหมือนกัน สองพี่พี่ พี่แฮม นี่แฮมนี่แฮม อุ้ย แม่มก็ ดูอะไรมาเฮ้ยพี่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  มันก็ใจ นี่ เฮ้ย เป็นโมเจ้า เห็ดหาดแดงนะแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจ้าหวานจ้อยเลยถ้าซุกมานะ เห็ดเห็ดหาดแดงหรือว่าเห็ดหาดน้ำนมเจ้า มันจะมียางมีน้ำนมแบบเนี้ย ซุกมาแล้วหวานนะเจ้ารสชาติหวานเลย บางที่กินซุกบางที่กินแบบสดๆได้นะเจ้า นี่ไปเอาไปยิงก็ ตำน้ำพริกได้เลยกินสดๆได้เลยอุ้ยดอกเนาะ อยากเจอหลายๆนะเฮ็ดอันเนี้ย ตรงนี้ค่ะฟิวนี่เนาะ เคลียร์ใส่มันเจ้า แบบนี้แหละ รังจี อืม นี่นะ นี่นี่ ให้มันหมด มีอีกไหมมีไหม สีกลืนกับใบไม้มากเลยเจ้าเนี่ยใบไม้กับเห็ดสีเดียวกันเลย งามเลย เนี่ย นี่ สอง นี่อะไรเจออย่าง
หืม อืม
อึ่งอ่าง อยู่บนดอย อึ่งอ่างยางเถอะ ปล่อย เห็ดแดงเจ้า นี่เห็ดแดงอะไรเนี่ย นี่เป็นเห็ดแดงน้ำมาก่อน ดอกเนาะ เอาไปกันนะ
ในปีพอละได้ ได้เยอะกว่านี้เฮา
แข็ง
แกงใส่ผักเยอะๆหน่อย <laughs> ผักผักลากกำลังแบบโป่งอยู่
ผักลาบ่เนาะ ยามแล้งได้ที่จะดีนะ
ตะกี้เขามาหาเห็นเขามาหาก็บ่ได้เยอะนะ
เจ้า สงสัยที่เขาไปหาขายเขาเขาบอกเข้าไป แบบเข้าไปลึกเลยนะเจ้าเนาะส่วนที่แพ้หานี่ก็บอกไกลจากถนนนะเจ้าเนาะ ก็ไม่ได้เข้าลึกล่ำเพราะว่ามาก็พอสามสี่โมงแรงละตอนนี้ก็จะห้าโมงเนาะ ไปเฮากลับเดี๋ยวมันจะมืดนี่ก็ นะคะก็เคลียร์ให้หา ค่ะ เต็มแป้งเจ้า เฮ็ดเย็บเย็บเย็บ
เห็ดขมิ้น
มันไม่เลยเห็ดมันปูเนี่ย นี่จะดอกงาม
ดอก
ถ้าโจนฝนนี่บ่ได้เลยนะเจ้าเนี่ย เนี่ยปล่อยเป็นเชื่อเนาะเพ่เพ่เพ่
นี่นี่นี่
ไหน ทุบปีบาน อ่ะโอ้พอละ เพ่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  เฮ็ดก่อนให้จิ้ว ใส่ก่อน เห็ดกดโคกเจ้า เม่นกอเม่นกอเฮ้เฮ้จิ้วปีหันไปพุ่น เออเคลียร์กันตัวนี้ เห็ดหอมมาก เม่นกอเม่นกอ
อันนี้เห็ดหยัง
ไหน พี่พอเห็น เห็ดชนิดนี้แพมแน่ใจนะเจ้าเนี่ย เนี่ยอันนี้ดูใต้เด้อ ที่แพมบอกเคยเก็บกินนะเจ้านี่ ไม่ใช่เห็ดขมิ้น เห็ดขมิ้นนะเจ้าบ้านแพงห้องเห็ดขมิ้น แต่ว่าถ้าเป็นทางอื่นห้องเห็ดมันปู
โอ้ยหัวเข้าหัวเข้าหัวเข้า
ฮะหัวเข้า เอาเข้านี่ก็เนาะ นี่ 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 อู้เห็นไหม ชุ่มเลยเจ้า นี่นี่แฮม โอ้ เฮ้ย ดอกกำลังจิ้ว น้อยๆเลยอ่ะ อันนี้ถืองามนะเจ้าเพราะว่าฝนมันบ่ค่อยตกนะเจ้า มันตกมันตกแบบ ตกแบบอ้อยๆเลย โหจิ้ว เป็นหินเนาะ แต่มันจุ่มกอดีมากเลยนะ ดอก ดอก สวยเลยเจ้า หญิงแรง หญิงเจอเนาะ
นี่นี่
โอ้โห นี่ค่ะนี่ค่ะเก็บกันด้วย เห็นเจ้าเจ้า จีแล้วเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ยขาด แกงกะลำมกกะลำได้เฮ็ดได้เนี่ย หนึ่งกะลำ ฟองนี่ อันนี้นี่ เห็ด คุณว่าเด้อเห็ดหยัง เห็ดขาเจ้า บางตีเป็นกินนะเขาว่ากินได้เจ้าเขาว่านึ่งมันจะหืนแล้วก็พอดีอะกินกับน้ำพริกนะเจ้าเนาะแต่แพงบ่เก็บเจ้า แพงใกล้ๆกันนี่พี่น้อง นี่ เจอเห็ดขมิ้นอยู่นี่เจ้า เห็ดขมิ้นหรือเห็ดมันปูน้อยเนี่ย นี่เป็นเหลืองๆเลยเจ้า ใส่กับเนาะ นี่ อีกดอกนึง นี่เจ้า อุ้ยไอ้หยังนี่จิ้ว
ไหน
ฮะ จิ้ว
อืม
เห็ดละงอกน้อย น้อง ละงอกขาวโอ้ยโอ้ยหัวหัว ไปแล้ว ฮะโอ้ยจิ้ว ด้วยกันเจ้า นี่ก็ นี่นี่ เป็นก็ให้กระมิน แต่กัน เหลืองนี่เจ้า แถวบ้านแพงถือว่าราคาราคาสูงเลยนะเจ้าเห็ดอันนี้นะ ราคาดีเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่คนบ้านแพงนิยมเจ้า เวลามันนั่นหอมเนาะมันหอมมันดอกดอกไม้เลยเจ้า ถ้ามีหลายมกจิว ถ้าได้หลายนะเห็ดอันนี้นะเจ้า มกมันหอม โอ้ยปล่อยเชื่อจ้ะ เดี๋ยวคนนะฟองๆนี่เจ้า มันใจหน่อย เห็นมันพอง เออ แท้ ดู โอ้โห มือปี
อืม ก็หมด
โอ้
หมดเต็มเลย
โอ้ย ใจหมดเจ้า
หมดนี่เจ็บเจ็บนะครบนะเข้าใจเข้าใจ
อืม อืม ดู หืมจิ้ว
เฮ็ดนาแล
เห็ดนาแลเห็ดนาแล ได้กันละดอกนี่ โอ้ยเป็นห้องดอกนี่เพชรบ่ได้เจ้า เป็นเสื้อให้เจ้า นี่ก็ หมูมันน่ะ เฮ้ยนี่เจ้า เดี๋ยวเหยียบใส่มัน เกิดจะใส่หมูมันอือนี่ โอ้ยเกือบเท่าเท่าแหละแต่มันแบบเปื่อยเนาะได้อยู่ดอกนี้นะ
สองดอก
ใจก่อนนี่ ตรงกองเลย สามสี่ดอก นี่ก็ เราแค่อีกกันเนาะ มันได้กันเหรอ ใจก็นี่ เห็นมันปองๆ นี่ อุ้ยว้าว นี่นะพอ โอ้ ได้ก่อนละจิ้วตรงนี้
เคย
เปื่อยเนาะ นี่ก็เปื่อยล่ำ พอได้ เอาละเจ้าเนาะนี่แพ้หาจนถึงทางออกเจ้ามาดูผลงานหาเห็ดแพงมานี่เจ้าเนาะมาช่วงบ่ายช่วงเย็นละ มี กับบุนุยนะพี่น้องสำหรับเห็ดบ้านเฮาเจ้า เนาะ เป็นเห็ดขมิ้นนะเจ้าหรือว่าเห็ดมันปูเนี่ยเจ้าเห็ดหาดแดงนะเห็ดนาแลเจ้าเห็ดเป็นเห็ดเครื่องนะเจ้าเนาะ นี่สมมาเห็ดเครื่อง อ่าได้แกงในมกเลยแหละเจ้าเนาะก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะเจ้านี่เห็ดเราเป็นเห็ดรวมนะเจ้าเป็นเห็ดนึ่งได้เลยแหละเนาะได้สักคาบหนึ่งแกงกับสักคาบนะ เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้า สำหรับวันนี้แพงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ขากลับเจ้าพี่น้อง เห็ดตะไคร้ เบรกรถจุดปอหัวทิ่ม ดู
สองดอก
สองดอกเลยเจ้า ดอกงามเลย เอาไว้ในแมงกินเนาะ ไป
เห็ดเพาะได้เติม
ยังได้อยู่นะเฮ็ดดานนึกว่ามาได้นะวะเนี่ยนะ ไป
ข้างทาง
ตาเจิ้นกินยัง แอปข้าวสาลียายมาเอาข้าวสาลีไปเจ้าว้ายไปได้อย่างมา
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
เอาไปวัด
ฮะ
ดอกงามงาม เอาไปวัด
ดอกงามมาไปวัด
ดอกงามดอกนี้
อืม
มันมาเย็นเลย
โอ้ยดอกลายอะเนาะ โอ้ยได้หลายขนาดเจ้าพี่น้อง นี่แม่พอผลงานแพง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืมอืม แกงมา
แจงกะ กลับถึงบ้านละ ได้ผลไม้มาตัวยายมอน
มาไหนมา
อืม แพ็กซี่ในป่ามาแม่
โอ้ ก่อนควรจะไปถูก
ซี่ในป่ามาซี่ในป่ามา
ก้า
หืม
ส่วนเขาอยู่ในป่าเหรอ
กะ เออ ล้ำกันนะตาจวน ฮะ
มอด เอาให้มันเย็นก่อน
เออ
เดี๋ยวนี้มัน มันบอกกระด้าง
นี่อย่างอะเอ็ม
จับเอาอะเออได้กิน
ลาบปลาดุกนะ
เขียนเมียไปจะจ้าได้เขียนเมีย
ทำ กับข้าวทาลาบปลาดุก ลาบอีสานกะ ปลาดุกย่าง เอาคือวิ่งจัน ไหน โอ้ยลางเห็ด